สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นการต่อ การทำงานของกระบอกลมไปกลับต่อเนื่องนะครับ แล้วก็หน่วงเวลาด้วยตัวนี้นะครับ ของชิกาชินะครับ เป็นไฟกระแสตรงนะครับ 24 VDC นะครับก็จะมีโหมดให้เลือกนะครับ ระหว่างโหมด A กับโหมด B นะครับ ในการเลือกไปใช้งานก็จะมีหน่วยอยู่ 3 หน่วยนะครับ ก็คือหน่วยวินาทีกับหน่วยนาทีแล้วก็หน่วยชั่วโมงนะครับ ตัว S นี่จะเป็น second ก็คือหน่วยวินาทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน่วย minute นะครับ ก็คือหน่วยนาที อันนี้ก็เป็น hour นะครับ ก็เป็นหน่วยชั่วโมง อันนี้ก็จะเป็น 1 ชั่วโมงนะครับ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงนะครับ 4 ชั่วโมง นะจนไปจนถึง 9 ชั่วโมง นะครับ แล้วถ้าเราเลื่อนหน่วยตรงนี้มาเป็น อันนี้ก็เป็นหน่วยนาทีนะครับ อันนี้ก็คือ 9 นาทีนะครับ ถ้าเรา มาปรับหลักหน้านะครับ ก็จะเป็น 19 นาทีนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็น 20 นาที 30 นาทีนะครับ 40 นาที 50 ไปจนถึง 90 นาทีนะครับ ถ้าเราเลื่อนมาเป็นหน่วยวินาทีนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าอย่างอันนี้จะเป็น 90 วินาทีนะครับ ถ้าเราเลื่อนตำแหน่งข้างหน้าเป็นเลข 0 นะครับ เราก็เลื่อนตรงนี้ไป ตรงนี้ก็จะเป็น 1 วินาที 2 วินาที 3 วินาทีนะครับ เนี่ย ก็เราก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆ ตามที่เราจะหน่วงเวลา ตามที่เราต้องการที่จะหน่วงเวลานะครับ ก็คือ 9 วินาที อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็น 10 วินาทีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโหมดให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะใช้การต่อรูปแบบไหนนะครับ ก็มีรูปแบบ A กับรูปแบบ B ถ้าเราใช้โหมด B นะครับ เราก็ เลื่อนขึ้นไปนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมด B นี่ก็เป็นโหมด A นะครับ ก็มีตรงนี้ให้เลือกว่าเราจะใช้แบบไหน ไทม์เมอร์ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นนะครับ AH3D นะครับ อันนี้คือรุ่นของไทม์เมอร์ดิจิตอลตัวนี้นะครับ แอมป์กระแสหน้า contact นะครับ ก็คือ 5 แอมป์นะครับ แต่ละ contact ตรงนี้ สัญลักษณ์อันนี้ก็สามเหลี่ยมตัวนี้ก็เป็นสัญลักษณ์การหน่วงเวลานะครับของไทม์เมอร์นะครับ อันนี้คือสัญลักษณ์ของการหน่วงเวลา นะครับ ส่วนที่ไม่มีสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ก็คือสมมุติว่าเราเลือกมาที่โหมด A นะครับ เวลาเราเปิดสวิตช์เนี่ยมันก็จะต่อใช้งานได้เลยนะครับ ก็คือจะไม่มีการหน่วงเวลา คราวนี้เรามาดูตรงโหมดนะครับ ตรงนี้ก็คือที่เราเลือกจากด้านหน้าของไทม์เมอร์ตัวนี้ก็คือโหมด A โหมด B ที่จะไปใช้งานนะครับ เรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือไฟ 24 DC เข้าที่ขา 2 กับขา 7 นะครับ ขา 2 เป็นลบขา 7 เป็นบวกนะครับ ก็ตามนี้นะครับ คราวนี้การต่อเนี่ยก็คือ เราก็ต้องต่อสายไฟจาก 2 มาเข้าที่ 1 นะครับ หรือถ้าเราใช้ contact ทางฝั่งนี้เราก็ต้องต่อ จากขา 7 มาเข้าขา 8 ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดของฝั่งนี้ก็คือ 2 ต่อกับ 1 นะครับ เพื่อจะเป็นสะพานไฟจ่ายมาที่ตรงโหมด A กับ B ตรงนี้นะครับ หรือถ้าเราใช้ contact ทางฝั่งนี้นะครับ 7 ก็ต้องต่อกับ 8 นะครับขั้วบวกมาต่อเข้าที่ขั้ว 8 ด้วย แล้วก็ขาออกที่ไปใช้งานก็คือ 5 กับ 6 คราวนี้กลับมาดูฝั่งนี้ใหม่นะครับ สมมติว่าเลือกเป็น โหมด A นะครับ เนี่ยนะครับ ไฟก็จะวิ่งผ่านตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นต่อภายใน ถ้าเราเลือกโหมด A เนี่ยขาที่จะไปใช้งานก็คือขา 3 กับขา 4 นะครับ ขา 3 เนี่ยก็คือรอหน่วงเวลานะครับ จากตรงนี้นะครับ เมื่อครบตามเวลาที่เราตั้งไว้ขา 3 ก็จะต่อออกไปใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าเราต่อไว้ที่ขา 4 นะครับ สมมุติว่าถ้าเป็นหลอดไฟเนี่ย หลอดไฟก็จะติดเลยนะครับ พอติดเนี่ยก็รอจนครบการหน่วงเวลา หลอดไฟก็จะดับนะครับ สมมุติเราตั้งไว้ 5 วิเนี่ย หลอดไฟก็จะดับถ้าเราต่อหลอดไฟมาเข้าที่ขา 4 นะครับ แต่ถ้าเราต่อเข้าที่ขา 3 เนี่ย หลอดไฟยังดับอยู่ หลอดไฟยังไม่ติดนะครับ ก็รอจนครบ 5 วินาทีหลอดไฟถึงจะติด อันนี้ก็สมมุติว่าโหลดเป็นหลอดไฟนะครับ ประโยชน์การใช้งานก็มีอยู่หลายอย่างนะครับ อย่างเช่นตั้งเวลาปิดเปิดหลอดไฟ ตั้งเวลาปิดเปิดปั๊มน้ำนะครับ หรือประโยชน์อย่างอื่น เดี๋ยวตอนท้ายคลิปผมจะต่อเป็นหลอดไฟอีกทีนะครับ แต่ตรงนี้ผมจะเอามาใช้ในการทำงานหน่วงเวลาของกระบอกลมนะครับ เป็นเบื้องต้นนะครับ พื้นฐาน ในการเลือกนำมาใช้ก็จะมี 220 โวลต์นะครับ กระแสสลับแล้วก็ 24 โวลต์ DC นะครับ แล้วก็ 12 โวลต์ DC กระแสตรงเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขา 1 ขา 2 3 4 5 6 7 8 ไม่แน่ใจว่าจะเห็นชัดไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขยายอันนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ ขา 7 จะเป็นบวกนะครับ อันนี้เขียนผิดนะครับ อันนี้ต้องเป็นบวก อันนี้ต้องเป็นลบ เนี่ยนะครับ ขา 7 เป็นบวกนะครับ ขา 2 เป็นลบนะครับ ไฟเข้า 24 DC นะครับ แล้วถ้าเราต่อใช้เนี่ย ขา 2 กับขา 1 นี่ก็เราก็ต่อสายไฟถึงกันนะครับ ถ้าเราใช้ฝั่งนี้นะครับ เนี่ยนะครับ แต่ถ้าเราใช้ฝั่งนี้นะครับ 7 กับ 8 ก็ต้องต่อถึงกันนะครับ 7 กับ 8 เนี่ยนะครับ ก็ต้องต่อถึงกัน แล้วก็เอาขา 6 กับ 5 ไปใช้ แล้วก็ถ้าเป็นฝั่งนี้แล้วก็ถ้าเป็นฝั่งนี้นะครับโหมด A ก็เอาขา 4 ขา 3 ไปใช้ ก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขที่เราจะนำไปใช้นะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบวงจรที่จะต่อนะครับ ก็มีกระบอกลม 1 ตัวนะครับทำงานไปกลับ 2 ทาง วาล์ว 5/2 แบบ double coil นะครับ แล้วก็ซ็อกเก็ตของไทม์เมอร์ดิจิตอลนะครับ แล้วก็สวิตช์ on off นะครับ ไฟก็จะเป็น 24 VDC รีเลย์ก็จะเป็น LY2N หรือ MY2N ก็ได้นะครับ เมื่อเราเปิดสวิตช์ on นะครับ ไฟก็จะจ่ายเข้ามาที่หน้า Contact NO นะครับ 3 กับ 5 นะครับ ของรีเลย์ 1นะครับ เป็น NO สายก็จะออกจาก Contact ที่หมายเลข 5 นะครับ มาเข้าที่ขา 7 นะครับ ของ timer นะครับ เป็นไฟบวก 2 ก็จะเป็นไฟลบนะครับ ขา 2 ก็จะต่อสายไฟออกมาเข้าที่ขา 1 ไว้นะครับ อันนี้ก็จะออกมาเป็นไฟลบ เข้าที่ขา 2 จากนั้นไฟก็จะวิ่งผ่านเข้ามาที่ reed switch ตัวที่ 1 นะครับ ก็คือ RD1 ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ ท้ายกระบอกนะครับ เมื่อตรงกับ magnet นะครับ reed switch ก็จะต่อกันไฟก็จะวิ่งผ่านเข้ามาที่รีเลย์ 1 จากนั้น Contact NO 3 กับ 5 ก็จะต่อกันเป็น NC นะครับ พร้อมกับ 2 กับ 6 ที่เราต่อไว้เป็น NC ก็จะจากออกจากกัน เมื่อไฟเข้ามาที่ timer timer ก็จะนับเวลาตามที่เราตั้งไว้นะครับ จนกระทั่งเมื่อครบเวลาที่เราตั้งไว้ ไฟก็จะออกจากขา 3 นะครับ มาเข้า solenoid 1 solenoid 1 ก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับ จากนั้นห้องวาล์วก็จะ shift มาเป็นห้องนี้นะครับ ลม P ก็จะออก B นะครับเนี่ยนะครับ ออก B ทำให้กระบอกสูบเคลื่อนตัวออกไปนะครับ ระหว่างที่กระบอกสูบเคลื่อนตัวออกไปพ้นจาก reed switch นะครับ reed switch ตัวนี้ก็จะจากกันนะครับ RD1 ไฟก็จะผ่านเข้ามาไม่ได้ทำให้ contact 3 กับ 5 ที่ต่อกันไว้ก็จะจากออกจากกันนะครับ ส่วนตรงนี้ contact NC ที่จากกันก็จะกลับมาต่อกันนะครับ เป็นตำแหน่ง NC 2 กับ 6 นะครับ และเมื่อก้านสูบขึ้นมาตายบนนะครับตำแหน่งของ reed switch ตัวที่2นะครับ ก็จะตรงกับ magnet นะครับทำให้ reed switch ตัวที่ 2 ตรงนี้ต่อกัน ไฟก็จะผ่าน หน้า contact NC 2 กับ 6 เข้ามาที่ solenoid 2ตรงนี้นะครับทำให้ shift ห้องวาล์วกลับมาตำแหน่งเดิมทำให้กระบอกสูบถอยกลับมานะครับจนกระทั่งมาเจอ reed switch RD1 อีก ไฟก็จะผ่านเข้ามาที่รีเลย์1อีกครั้ง หน้า contact ตรงนี้ก็จะต่อกัน contact NC 2 กับ 6 ก็จะจากกัน ไฟก็จะวิ่งเข้ามาที่ timer อีกครั้งก็นับเวลาตามที่เราตั้งไว้ก็จะสั่งให้ solenoid 1นะครับ ห้องวาล์วก็จะ shift มาอีกครั้งก็ทำให้กระบอกสูบเคลื่อนตัวออกไปนะครับ กระบอกสูบก็จะทำงานไปกลับอัตโนมัติตลอดเวลานะครับ โดยที่ขาออกของก้านสูบจะถูกหน่วงเวลาไว้นะครับ ตอนออก ส่วนรูปแบบอันนี้นะครับก็คือเหมือนเดียวกับอันนี้นะครับ โหมดที่เราใช้นะครับก็เป็นโหมด A นะครับ ในวงจรตัวนี้ เนี่ยนะครับ อันนี้นะครับโหมด A contact อันนี้ต่อกันนะครับ ก็วิ่งมานี่เมื่อครบเวลาที่เราตั้งไว้ Contact NO นี่ก็จะเป็น NC นะครับ ก็ต่อกันก็เอาขั้ว3ตัวนี้ออกไปใช้งานนะครับ ตรงนี้ก็คืออันเดียวกันนะครับ รูปแบบเหมือนกันนะครับ การหน่วงเวลาก็ประมาณ0ถึง90 ก็ประมาณนาทีครึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะหน่วงเวลาก็ขา3ออกไปใช้งานนะครับ ครับอันนี้เป็นไฟที่จ่ายเข้ามานะครับ24 โวลต์ DC ก็เป็นไฟบวกไฟลบนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของคอยนะครับ ก็คือคอย SD2 นะครับ ส่วนคู่นี้ก็จะเป็นคอยของ SD1 นะครับ คู่นี้ อันนี้ก็จะเป็น reed switch นะครับของ RD1 นะครับ สีน้ำตาลกับสีฟ้าขั้วบวกขั้วลบนะครับ ก็มาจาก reed switch ตัวนี้ อันนี้ก็มาจาก reed switch ตรงนี้นะครับ คู่นี้ ส่วนเส้นสีเหลืองก็เป็นเส้นไฟนะครับ ก็ต่อมาเข้าที่ สวิตช์นะครับ ออกจากสวิตช์ก็มาเข้าที่ หน้า Contact NO นะครับขั้ว3นะครับ เราก็จะต่อจากหมายเลข5มาเข้าที่ขา7นะครับของ timer อันนี้เราก็จะต่อจากหมายเลข3นะครับ มาเข้าที่ solenoid มาเข้าที่โซลินอยด์1นะครับ เส้นนี้ ออกจากโซลินอยด์1มาเข้าที่ RD1 อันนี้ก็มาเข้าที่ reed switch นะครับของ RD1 ออกจาก RD1 มาเข้า RD2 ตรงนี้นะครับ เส้นสีน้ำตาลบวกนะครับขั้วบวก ออกจากโซลินอยด์1ลบนะครับ ออกจากโซลินอยด์1ตรงนี้นะครับมาเข้าที่ขา3ของซ็อกเก็ตนะครับ ออกจาก reed switch ก็มาเข้ารีเลย์1นะครับหมายเลข8ออกจาก reed switch ตัวที่2มาเข้าหน้า contact NC หมายเลข2ออกจากหมายเลข6 NC มาเข้าโซลินอยด์2อันนี้นะครับ บวกนะครับ ออกจากโซลินอยด์2เข้าขั้วลบ อันนี้เราก็จะเอาขั้วลบทั้งหมดเนี่ยนะครับมาจ้ำถึงกันหมด ส่วนอันนี้ขา3ขั้วลบนะครับก็จะมาเข้าโซลินอยด์2นะครับของ SD1 ก็คือเส้นนี้นะครับ ครับอันนี้ก็เป็นรูปแบบที่ใช้หลอดไฟมาต่อนะครับ อันนี้ผมต่อทั้งคู่เลยนะครับก็คือเอา contact ทางฝั่งนี้นะครับมาต่อด้วยแล้วก็ contact ฝั่งนี้มาต่อด้วยซึ่งอยู่ในโหมด A นะครับ อันนี้ก็ต่อแบบปกตินะครับอย่างที่บอกก็คือไฟบวกเข้ามาที่ขา7นะครับเราก็ต่อสายเข้ามาที่ขา8ส่วนขา2ลบนะครับเราก็ต่อสายเข้ามาที่ขา1นะครับ อันนี้ก็ต่อตามนี้เลยนะครับตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับไฟเข้ามาที่ขา7นะครับ ออกขา1วิ่งเข้ามาในรูปแบบของ A นะครับก็คือตัวนี้วิ่งมานี่นะครับก็คือขา3เหมือนเดิมนะครับก็คือเส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับขา3นะครับตรงนี้ แล้วก็อีกข้างหนึ่งหลอดไฟข้างนี้ก็จะมาอยู่ที่ขา6นะครับก็คือตรงนี้ไฟบวกเข้ามาที่ขา7นะครับต่อสายเข้าที่ขา8แล้วก็ เอานำไปใช้อยู่ที่ขา6นะครับมันก็จะผ่าน ตัวหน่วงเวลานะครับเนี่ยนะครับสองข้างนี้ อันนี้คือรูปแบบที่1นะครับ เมื่อกี้รูปแบบที่1คราวนี้เราจะต่อในรูปแบบที่ไฟติด2ดวงเลยแล้วก็ นับเวลาแล้วก็ดับนะครับ เราก็เอามาเข้าขา4นะครับแค่สลับขั้ว ฝั่งนี้ก็มาเข้าขา5นะครับ อันนี้จะเป็นรูปแบบคือเปิดแล้วไฟติดเลยนะครับแล้วก็รอหน่วงเวลาแล้วถึงจะดับ อันนี้เป็นรูปแบบที่2นะครับ อันนี้เรามาดูรูปแบบที่3ย้ายจากขา4มาขา3ก่อนนะครับ ลักษณะการทำงานมันจะสลับกันนะครับก็คือเราจะเอาฝั่งไหนก็ได้นะครับอยู่ที่เรานะจะได้อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ผมจะเอาขา5นะครับกลับมาที่ขา6เพื่อให้หลอดไฟฝั่งนี้ติดก่อนนะครับ แล้วย้ายจากขา3มาที่ขา4หลอดไฟข้างนี้จะติดก่อนนะครับ ครับทั้งหมดก็จะมี 4 รูปแบบนะขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ contact ฝั่งไหนแล้วก็ปิดเปิดฝั่งไหนนะครับมันก็ทำได้หมดนะครับทั้งซ้ายทั้งขวา